ห้วยห้วยห้วยนั่งดีๆนั่งดีๆกางเกงสิเป็นหู
ผักแล้วปลูกไว้
ผักซี่
สิมาอยากกินอีหยังยามนี้เธอเบิ่งแจ้งจางปางอยู่สิมากินหอกินหอยเว้ย
หอยมัน
มาก่อนอื่นเราก็ต้องคัดสรร
เรียกเรียกอย่าเว้าดูเรียกหน่วยใหญ่ๆหั่นน่ะ
บ่เราก็ต้องคัดสรรไงว่าเออเราสิต้องการหอยแบบใดหอยคุณภาพ
ตอนเลี้ยงคือหอมๆตะไคร้วะ โอ้มันคือสิมักแห้งนอสาก นี่ล่ะ
มันคืออะไร
บ่ได้เตรียมอิหยังมันคือบอกหอย
มันกินยังไง
มันเรียกก่อนกิน
อุ้ยผักซี่ลาวปลูกไว้ก็งามงาม
เนาะ เนาะ
อะฮะ
มาเฮ็ดหยังอยู่นี่
มาเบิ่งผักแล้วปลูกไว้
ห้วยห้วยห้วยนั่งดีๆนั่งดีๆกางเกงสิเป็นหู ผักซี่
มั่วซั่วเนาะเธอเนาะเนี่ย
สวง
มาลกหญ้าอีหยัง
เขาเห็นหอยแล้วอยากกินหอยใหญ่ๆไหม
สิมาอยากกินหอยอีหยังยามนี
ไอ้เห็นหอยวังหันมันใหญ่มันเป็นตะกิน
้ สิมาอยากกินอีหยังยามนี้เธอเบิ่งแจ้งจางปางอยู่สิมากินหอกินหอยเว้ย
หอยมันเขาสูบขึ้นเมื่อวานนั่นแหมมึงคิดฮอดไสนี่นั่นหอยมาเบิ่งหอย มึงก็สิเห็นผักซี่
อ๋อ
มึงก็สิ
เอ้าบ่แม่นหอยนี่บ่
นี่หอยนี่หอย
คนละหอยบ่เธอ
เออมึงคิดฮอดไสนี่หอย
เสียดายเนาะ
หอยปังหอยนา ที่เพิ่นสูบสาเมื่อวานนี่มันตัวน้อยใหญ่ไอ้อยากกิน
อ๋อหอยนี่
เออ
ที่เก็บออกมาจากสระ
เออเบิ่งมันตักขึ้นมาเบิ่งพุ่น มันตัวน้อยใหญ่
อือหอยหน้าตัวนี้
หอย หอยสดๆเลย
หอยนี่
เออเป็นตากิน
<laughs> สิเฮ็ดจั่งใดกินเธออยากกินแบบใด
กินมันคือบ่เหม็นหอย
มันคนละหอยเนาะมันก็กินบ่คือกัน
หอยมันก็สิเฮ็ดหยังมันก็ต้มมันตัวต้มกินกับตำบักหุ่งตำบักหอยตำบักหุ่งบักหอยกินนั่นตัวมันจะเป็นตาแซ่บ
ตำบักหอยบ่ล่ะ
เออ
ตำแบบใส่น้ำจิ้มหลายๆอ่ะ
เออ
แล้วแล้วก็ซดซอยกินซอยกินเลย
เป็นตาแซ่บเนาะ
เฮ้ย อ๋อ
หอยหวานๆ <laughs> อ้าวสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีค่ะ
นี่หอยเฮาเฮ็ดหยังกินมา
ตำ
ตำมือตำกินกับตำบักหุ่ง
โบเธอคือบ่เฮ็ดน้ำจิ้มตำเอา เธออยากกินแบบใดล่ะ
กิน เออตำบักหอยก็ได้โอเค
เออกินตำบักหอยอ่ะ
จัดไปเมนูเฮามื้อนี้ตำบักหอยสู่พี่น้องกิน ไปพี่น้อง
มาก่อนอื่นเราก็ต้องคัดสรร
เรียกเรียกอย่าเว้าดูเรียกหน่วยใหญ่ๆหั่นน่ะ
บ่เราก็ต้องคัดสรรไงว่าเออเราสิต้องการหอยแบบใดหอยคุณภาพ
นี่เรียกเอาหน่วยใหญ่บอกโอโปะมันเต็มไม้เต็มมือดี
มันสิมี หอยแต่ละหอยมันสิมีเกรดของมันแต่ละอันมันก็สิมีเกรดของมันเลยเธอเออเธอเลือกเอา นี่เอาเอานี่สวยเอาเลยเธอ
นี่ของเธอซ้ำนี่ล่ะ อ่าเสียงคนล้นเป็นเสียงยังไง
ขนหล่น
เออ
เปรี้ย
มันติดปากดิ
มันติดปาก
เออ ไปนี่ครับที่เรียกไปต้มครับเขาจะใส่วิธีการต้มก่อน
ส่ำนี้ก็พอแหละ
นี่เออมันจะหน่วยใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนอันดับแรก
ไป น้ำ ใส่ลงไปให้พอประมาณ เกลือ ใส่ลงไป ไผที่ขาดสารไอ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 ขาดสาร ไอโอดีนให้กินเกลือที่มีส่วนผสมของไอโอดีน ตะไคร้ใส่ลงไป ซ้ำนี่ล่ะเอาไปต้ม แก๊ส
แล้วคือบ่เปิดก่อน
ลืมเปิดแก๊สมันก็บ่ติดแล้วเนาะ
เบิดรอเลยว่ะ
นี่ ต้มครับต้มให้มันสุกพอสุกแล้วเราก็เอาไปเปิดปากมันแล้วก็ไปตำ ส่วนไฟเราจะใส่เป็นไฟห่อนครับไฟเย็นใส่บ่ได้ <laughs> นี่ต้มเสร็จแล้วบาดนี้
เออ
ตอนเลี้ยงคือหอมๆตะไคร้วะ โอ้ มันคือสิมักแห้งนอสากคุ้นมือบ่ เออจังซี่นะแม่
เธอคือบ่แบบนี้แหน่ฮะ
<laughs> มันก็ใหญ่โพดโอ้หัวเหลียง
หัวเหลืองไง
<laughs> ปกติมันจะเป็นสีชมพูอ่องตอง
<laughs> อัน
<laughs> เฮ้ยทะลึ่งพ่อ นี่
เธอพาหนูเอา
หอยพี่น้องต้มพ่อเอ้ยห่อนเปียกมันเปิดแล้วก็สิเอามานี่เทออกเอาเทออก
อืม เปลือกมันอ่าแล้ว
เออเปลือกมันอากะสิเอามาตำเลยพี่น้องบัดนี้
เทใส่อันนี้เด้อ
บ้าต้นผู้เพิ่นก็ตายตัว นี่ เอาคือมาต้องน้ำไป
เอาน้ำไว้เฮ็ดหยัง
เอาหอยทิ้งเอาน้ำตำ
โอ้ย
อืม นี่
พอแล้ว
อันนี้ใส่หอยเนาะพี่น้องลืมใส่ขี้มันออกนั่นจะเป็นจังซี่ ไปบัดนี้เราเอาไปตำตำคือตำบกหุ่งอ่ะบกพริกใส่ลงไป
บ้าอันนี้มันตะไคร้
ตามด้วยบักนาว ตามด้วยน้ำปลาเด็ก เอาก็มาห้ามกู
บ่ห้าม สุดท้ายแล้วเอาออกคือเก่าอ่ะ
บักพริก บักพริกครับใส่ลงไปมากหลายใส่หลายครับนี่ใส่บัก
บักนาว
ยืมดังเนี่ยคือว่าดังมึงคมเนี่ย
โอ้ย
ใส่บักนาวครับเดี๋ยวมีดนะ
บ่มีมีด
ใส่บักเขือเทศลงไปพี่น้องบาดนี้
อืม
นี่ตามด้วยบักนาวเมื่อกี้บ่ได้ใส่
สี่เนาะค่ะ
นี่
บักนาวใส่ใส่ได้บ่
เออใส่จังซี่ล่ะในใจอยากตำเป็นหน่วยพุ่นผงชูรส ใส่ฝาหนึ่ง
อู้ยมันหลายเกินไปอันนี้
หยอก
อ่า
น้ำปลาแดก
อืม
เดี๋ยวไอ้ไอ้ทำท่าเล่นมุกนี่ได้แบบบีบแล้วก็พุ่งใส่หน้า
โว้มันสิเป็นคิวอีกเลย ขี้ข้านล่าง
ใส่ลงไป
อือหือ
น้ำปลาแดก ซิมมึง แซ่บไป
อืม นัว
เออตามด้วยบักหอย เสร็จแล้วเอาหอยใส่บัดนี้พี่น้องตำหอยตำหอย อื้อหือ อื้อหือ
อื
ซิมบังโนบัดนี้ แซ่บบ่
อืมแซ่บอยู่
มาตักออกเอาเอาถือนี่ไว้ นี่ผ้าถาดเฮา มันคืออะไร
เธอมัน
มันกินอะไรง่าย อือหือ
อู้ใส่ถาด
นี่พี่น้อง
เปิดไป
เสร็จแล้ว แซ่บพี่น้องไม่กินน้ำกันเฮ็ดครั้งแรกเด้อครับ นี่
นี่ฝีมือเธอเฮ็ดครั้งแรกเนาะ
อืม เฮ็ดเพียสองจำสูตรบ่ได้ไปเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินกันเลยครับพี่น้องโอ้โหเสร็จแล้วบัดนี้พี่น้องมากินน้ำกันครับ
โอ้
นี่ละ
มันคืออะไร
บ่ได้เตรียมอิหยังมันคือบักหอย
มันกินยังไง
มันเรียกก่อนกิน <laughs>
นี่หนูขอหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เถอะ
มาพี่น้องบ่ได้เตรียมหยังมาผักกับผักสดๆอยู่
จากสวน
จากสวนเลยแม่แล้วปลูกไว้ครับนี่ ตำบักหอยพี่น้องอือหือ อือหือ อืม
บอก
หอยไง
นี่ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มเขาอะ
อือหือ
อืม
นี่ อือหือ อือหือยัง อือหือ แซ่บพี่น้อง อือหือ อืม อ่ะแซ่บเลยอ่ะ อันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่นะพี่น้อง
หอยปัง
อันนี้มันเป็นหอยปังหอยหน้า อืม อือหือ
ถ้ากินในร้านหน่วยหรอหนูกินในหน่วยเดียว
ไอ้คนมักหอย
อืม
แมงวันกับพ่อแมงวัน ไอ้บกไอ้บกกินหน่วยใหญ่
ทำไมอ่ะ
มันหยาบ
ไม่เนาะ
อืม
ถ้าบางหอยหน่อยอะเนาะ
นี่ อืมมันจังฟิต นี่ นั่นหน่อย หอยใหญ่มันบ่ฟิต
มันคนละหอยปะเธอ
อือหือ
อือหือ นี่ จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อืม
แซ่บเลย อือหือ แซ่บบ่
ครับ เอาหอยนี่หอยนี่
อืมบักนาว บ้าบ่ อือหือ
เธอมักสดน้ำนะ
อืม
อืม สูบเอาสูบเอาเลยนะ เธอบัวใหญ่ นี่เธอเอาเธอบัวใหญ่บ่
อืมบ่มักแต่ย่านโพด รถไฟยังกลับลำได้แล้ว
มันก็ละหอยวะเธอ นี่หนูสิเอาเธอบัวใหญ่
อือหือ
แต่หนูสิเอาข้างในมันออกเด้อ เออนี่ น้องคะ จิ้มลงไป อืม
แซ่บ
เบิด
หอยสดเลยได้พี่น้องเอาขึ้นจากสาเมื่อวานเนี่ย
เบิดเท่านั้นแล้วเนาะ
อือหือ กินหอยแรงดี
กินหลายๆสัน
แรงไม่มี พอกินอืม มือหลังคือย่างมือวันเนาะ
เป็นยังไรแห้ง
อือ
เออเขาคือบ่กินแมงวันเธอ
เขาอยากกินอยู่แต่เขาไม่กล้ากิน
เอาไปขัวแหมมันหลายเด้มันหาง่ายนะเธอ เธอกินบ่
อืมกินเลย อือหือ กึดกัดกึดกัดเลย
นี่ไงหอยหน่อย เธอว่าเธอมักเอาบ่จิ้มให้
เอา อืม
อืม
หอยนี่อายุประมาณ สิบสี่สิบห้า อืม ฮะกินบ่กินหอยบ่ อืม มากล้ากินหอยบ่ อืม อืม
ดูหอย น้องบอกว่าน้องจะดูหอยน้องไม่กิน
อืม แซ่บ
เล่งก่อน นี่ อันนี้แหละ อันนี้หอยเกรดเอ
อืม
อืม
อือหือ
มาค่ะพี่น้องค่ะกินหอย
แมงวันนะอู้ หลายครับวะหนู
เธอก็คือบอสวบเอา อิ่มไป ไปกินตูก่อน
แซ่บเสย
เนี่ยมันอ้วนสุตูเลยเธอ
อืม
เพิ่งเอาขึ้นมาจากสระเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
มันกินยังเป็นอาหารเหรอ
กิน
แพนตอน
ฮะ
แพนตอน
แพนตอนแพนตอนคืออย่าง
อืม
บ่มีดอกแพนตอน
งูสิงเล็กๆ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักใช่ไหม
<laughs> กูอิ่มแล้ว
คำสุดท้าย อืม
แซ่บเสย
กินหญ้ามันกินหญ้า
อืมขนาดเขาเรียกแพนตอน อือหือ
อือหือ
อืม นี่ อือหือ อืมพอแล้วกินหลายบ่ดี
เป็นหยังคือสิกินหลายบ่ดี
นี่แข็ง
แม่นบ่
อืม
น่าจะหนึ่งเลย
บ่แข็ง <laughs> อิ่มแล้วครับพี่น้อง
แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอะเนาะ
ปิดคลิปให้อายเลย
ค่ะสำหรับมื้อนี้ กะ ถ้าผู้ใหญ่ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เนาะค่ะ ถ้าว่าจะได้บ่สุภาพก็กราบขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ณที่นี้เลยเนาะค่ะกราบงามๆกราบพี่น้องงามๆเออจั่งซี้แหละ ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องลากับไอ้ตั้มก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ